วันนี้เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องอัดเสียงที่หนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งสตูดิโอนี้มาพร้อมกับข้อห้ามแปลกๆ 2-3 ข้อ อยากให้ทุกท่านปิดไฟหลับตา เอนหลังให้สบาย แล้วมาฟังเรื่องนี้กันนะครับ สตูดิโอที่ใช้เป็นห้องอัดเสียงที่เราฝึกงานอยู่ นับว่าแปลกมาก มันเป็นสตูที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งในภาคกลางนี่แหละ เราไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดแล้วกันนะ เราเจอที่นี่ในกลุ่ม Facebook เขากำลังประกาศหาเด็กฝึกงานกันอยู่ เราก็เลยสมัครไป จนถึงวันที่เรามาฝึกงานวันแรก ก่อนจะได้ทำอะไร เจ้าของสตูก็มีกฎอยู่3ข้อให้เราทำตาม ซึ่งก็ไม่ได้ทำตามยากเย็นอะไรนัก แค่ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำ แถมมันยังแปลกประหลาดจนอดสงสัยไม่ได้ กฎที่ว่าถูกแปะไว้หลายที่เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ทั้งหน้าประตู ริมหน้าต่าง ข้างเสา หรือแม้แต่ในห้องน้ำ กฎข้อที่ 1 ห้ามอยู่ในสตูดิโอเกินเที่ยงคืนโดยเด็ดขาด หากนาฬิกาบอกเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ทุกคนต้องออกมาโดยทันที กฎข้อที่ 2 ห้ามขึ้นไปชั้น 3 ไม่ว่าจะมีความจำเป็นขนาดไหนก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีคนเรียกให้ขึ้นไป ก็อย่าขึ้นไปเด็ดขาด เสียงที่เรียกนั้นบางทีอาจจะเป็นเสียงผมเอง หรือเสียงของเพื่อนๆในบริษัท เมินมันไปซะ อย่าไปสนใจ และอีกครั้งหนึ่ง อย่าขึ้นไปโดยเด็ดขาด ข้อ 2.2 แต่ถ้าเลยเวลา 5 ทุ่มครึ่งมาแล้ว คุณยังไม่ออกจากสตู คุณอาจจะได้ยินเสียงคนเดินไปมาบนชั้น 3 จงอย่าได้กลัวไป ให้คุณทำตัวเงียบๆ อย่าส่งเสียงให้คนบนชั้น 3 ได้รู้เด็ดขาดว่าคุณอยู่ข้างล่าง แล้วก็โทรไปบอกคนที่บ้าน หรือคนรู้จักของคุณ ให้รีบมารับคุณด่วน ข้อ 3 ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ แทรกเข้ามาระหว่างอัดเพลง อย่าไปฟังซ้ำ ให้อัดใหม่ไปเลย หรือถ้าคุณกลัวเสียงเหล่านั้น ให้มาบอกผม ผมจะให้คุณลางานในวันนั้น ตอนได้อ่านกฎในครั้งแรก เรามีแต่คำถามในหัว เพราะไม่มีสตูดิโอที่ไหนออกกฎแบบนี้ โดยเฉพาะข้อ 3 ในเมื่ออัดเสียงแล้วมีเสียงรบกวน ก็จะต้องฟังเพื่อตัดสินใจว่าจะแก้หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ แต่นี่กลับออกกฎมาให้อัดใหม่ซะอย่างนั้น เราหัวเราะในใจและตลกกับกฎพวกนี้จริงๆ แต่เราก็ไม่มีใครให้ถามว่าทำไมถึงมีกฎแบบนี้ เพราะเจ้าของห้องอัดเสียงไม่ได้อยู่ที่นี่ และนักศึกษาฝึกงานอีกคนก็เพิ่งเข้ามาฝึกเหมือนกัน จึงไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าที่เรารู้เลย ในช่วงแรก เราทำหน้าที่ของเราโดยไม่ได้สนใจอะไร บางครั้ง เราก็อัดเพลงของตัวเองบ้าง ส่วนน้องนักศึกษาฝึกงานก็คอยเป็นผู้ช่วย ดูแลข้าวของในห้องอัด บางครั้งก็ไม่มีอะไรทำก็ใจดีไปช่วยแม่บ้านทำความสะอาด น้องอีกคนเคยมาเล่าว่า แม่บ้านจะทำความสะอาดแค่ที่ชั้น2เท่านั้น ยังไม่เคยเห็นแกขึ้นไปเหยียบชั้น3เลย เราได้แต่คิดว่า ชั้น3คงจะสกปรกน่าดู หรือถึงจะไม่สกปรกจากเศษขยะ แต่ก็คงมีฝุ่นจับเต็มไปหมด ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เราเดินขึ้นไปที่ชั้น2แล้วยืนอยู่ตรงชานพักบันไดที่จะเดินขึ้นไปยังชั้น3โผล่แค่ลูกตาพอให้มองเห็นว่าชั้น3มีอะไร แต่มันมืดมาก ไม่เหมือน2ชั้นแรกที่ตกแต่งอย่างดีและเปิดไฟเอาไว้แทบจะตลอดเวลา เมื่อเราเงยหน้ามองขึ้นไป ก็รู้สึกกลัวและเสียวสันหลังวาบ รู้สึกได้เลยว่ามีคนแอบมองอยู่ด้านหลัง เลยหันควับกลับไปดู ไม่เจออะไรเห็นแต่ขวดน้ำกลิ้งมาทางเราเบาๆ เราตกใจนิดหน่อยเลยรีบเดินลงมา เราเอามาเล่าให้น้องนักศึกษาฟัง น้องบอกว่าเราใจกล้ามาก ขนาดแค่น้องเดินผ่านบันไดตรงนั้น ก็รู้สึกกลัวแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดเงยหน้าขึ้นไปดู ก็รู้สึกได้ถึงความหลอนของชั้น3ทันที ถึงแม้จะอยากรู้อยากเห็น แต่เราก็ไม่อยากยุ่งเรื่องของเจ้าของสตู จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลัง คนอื่นเองก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเหมือนกัน เราเลยพยายามลืมเรื่องนี้ไป แล้วใช้เวลาส่วนมากไปกับการอัดเพลง แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ วันนั้นเราอัดเพลงอยู่ในห้องคนเดียวหลายรอบ พอเสร็จแล้วก็เอามาเปิดฟัง เราได้ยินเสียงแทรกเข้ามา คล้ายเสียงเพลงจากอีกที่หนึ่ง เป็นคนละจังหวะกับเพลงของเรา เป็นเสียงคลอเบาๆที่แทบไม่ได้ยิน ทำให้ตั้งใจฟังให้ดีๆ เราหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีใครผ่านมา เราเลยไม่รู้ว่าจะเรียกให้ใครมาฟังด้วยกัน แต่ไหนๆก็อัดมาแล้ว แถมมันยังดึกแล้วด้วย จะให้อัดใหม่ก็ดูจะเสียเวลาเปล่า เราเลยลองฟังซ้ำอีกรอบเพื่อความแน่ใจ คราวนี้เสียงแทรกดังขึ้นกว่าเดิม เราแน่ใจว่าไม่ได้คิดไปเอง แต่มันดังขึ้นยังไงนั้น ในเมื่อเรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย ยังไม่ทันจะฟังอีก น้องก็มาเรียกให้ไปช่วยดูก๊อกน้ำอ่างล้างจานมันรั่ว น้ำพุ่งออกมาเปียกไปหมด เราเลยรีบวิ่งไปดู ตอนนั้นเกือบจะ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว ช่างที่ไหนก็มาไม่ได้ทั้งนั้น ส่วนคนอื่นก็กลับกันไปหมด แม่บ้านกลับกันตั้งแต่ 6 โมงเย็น เหลือเรากับน้องแค่2 คน เราลังเลว่าจะออกจากตึกตามที่กฎเขียนเอาไว้ หรือจะซ่อมก๊อกก่อน ถ้าจะซ่อมก็คงใช้เวลาไม่นานนัก แต่ปรากฏว่าเราหมุนเท่าไหร่น้ำก็ยังพุ่งเปียกเลอะไม่หยุด เราเลยไปหาเทปมาพันมันเอาไว้ก่อน แต่กว่าจะหาเจอก็เลยเวลา 5 ทุ่มครึ่งไปแล้วเรียบร้อย เราสองคนเตรียมเดินออกจากตึกไปทางประตูหน้า แต่ประตูกลับล็อกเอง ปลดล็อกยังไงก็ไม่ออก ดึงเปิดปิดก็ไม่ได้ ขนาดใช้แรงของคนสองคนดึง ก็ไม่ขยับสักนิด เรารู้สึกใจไม่ดี พยายามปลอบใจตัวเองว่าที่เจ้าของไม่ให้ใครอยู่เกินเวลา เพราะประตูมันจะปิดอัตโนมัติแบบที่เรากำลังเจออยู่ น้องเสนอให้เดินไปที่ประตูอื่น เพื่อมันจะยังเปิดได้ แต่ตึกทั้งตึกกลับล็อกเองหมด หมุนลูกบิดประตูบานไหนก็ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ที่จริงมันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ เราสองคนรีบโทรไปหาพ่อแม่ และตกลงกันว่าจะไปนั่งรอที่โซฟา เวลาพ่อแม่มารับจะได้เห็นทันที ระหว่างที่ยืนคุยอยู่กันนั้น เราก็ได้ยินเสียงดังตึงมาจากประตูหน้า เสียงมันเหมือนมีคนกระแทกประตูอย่างแรง พอวิ่งไปถึงเสียงก็ดังขึ้นอีก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแม้แต่คนเดียว ประตูสั่นกึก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 ไม่หยุด น้องกระโดดมาเกาะแขนเราด้วยความหวาดกลัว แต่เราเองก็กลัวเหมือนกัน เพราะเสียงเปลี่ยนไปดังอยู่ที่ทางประตูหลัง พวกเราไม่กล้าวิ่งไปดู ได้แต่มองหน้ากันไปมา ตอนนี้ชั้นหนึ่งมีแต่ความหลอนเต็มไปหมด อยู่ดีๆ เสียงเพลงก็ดังขึ้นมา ของตกลงพื้นหลายครั้ง เราเลยพาน้องวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้นสอง ระหว่างที่วิ่งอยู่ ก็มีเสียงวิ่งขึ้นบันไดตามหลังมาด้วย น้องสะดุดล้ม ร้องเสียงดัง บอกว่ามีคนดึงขา เราต้องเป็นคนไปลากน้องขึ้นมา เสียงฝีเท้าที่วิ่งตามก็ยังไม่หยุด เราไม่ทันได้คิดอะไรทั้งนั้น นอกจากจะต้องหนีเสียงนี้ให้ได้ เลยฉุดน้องขึ้นไปถึงชั้น3ที่ชั้น3แตกต่างจาก2ชั้นแรกมาก มันคือห้องเก็บเสียงที่บุผนังโดยรอบให้หนา เมื่อเข้าไปอยู่ในนี้ จะได้ยินเสียงเพลงที่เปิดทิ้งเอาไว้อย่างชัดเจน มีโต๊ะอะไรสักอย่างตั้งอยู่กลางห้อง แต่เพ่งมองดูดีๆ ถึงจะเห็นว่ามันคือโต๊ะบูชา มีของบูชาวางเต็มไปหมด เราสองคนรู้ทันทีว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ เลยหันหลังวิ่งออกจากห้องให้เร็วที่สุด ตั้งใจจะไปหลบที่ชั้นสอง ทุกครั้งที่ขึ้นลงบันไดจะมีเสียงวิ่งตามตลอด เราเลยพาน้องเข้าไปหลบอยู่ในห้องแทน ถึงจะหลบอยู่ในนี้ก็ไม่รอดอยู่ดี มีเงาคนเดินขึ้นมาที่หน้าประตู น้องร้องไห้ตัวสั่นไปหมด ส่วนเราก็กลัวจนตัวเย็นเฉียบ แต่เราไม่อยากติดอยู่ในนี้อีกต่อไป เลยมองไปรอบห้องแล้วเห็นกระจกหน้าต่างอยู่ เราตัดสินใจว่าจะกระโดดลงไปให้มันรู้แล้วรู้รอด น้องเข้ามาช่วยทุบกระจก เรายกเก้าอี้กระแทกไปไม่กี่ครั้งมันก็แตก เราให้น้องรีบกระโดดลงไปก่อน เพราะไอ้อะไรบางอย่างข้างนอกเริ่มเขย่าประตูอีกแล้ว ถึงจะกลัวว่าโดดแล้วจะเจ็บตัว แต่ความกลัวผีมันมีมากกว่า น้องเลยกระโดดลงไป เราได้ยินเสียงน้องร้องด้วยความเจ็บปวด แต่เราก็กระโดดตามไปอยู่ดี เมื่อตกกระแทกพื้น เรารู้สึกได้เลยว่ากระดูกหัก และน่าจะเป็นที่ขาแน่ๆ เราสองคนพยายามพยุงกันลุกขึ้น แต่ทำไม่ได้ โชคดีที่พ่อแม่ของเราสองคน ขับรถเข้ามาจอดพอดี ทุกคนตกใจกันมาก จะเรียกรถพยาบาลมารับเพราะไม่กล้าเคลื่อนย้ายเอง แต่เมื่อเราสองคนร้องไห้โวยวาย ไม่อยากอยู่ตรงนี้ต่อแม้แต่วินาทีเดียว พ่อก็ยอมพาเราเข้าไปนั่งในรถ แล้วขับไปโรงพยาบาลด้วยตัวเอง ปรากฏว่าขาเราหักจริงๆ เราทั้งหลอนทั้งโกรธ เลยขอเบอร์ติดต่อเจ้าของสตูจากคนดูแล แล้วโทรไปถามด้วยตัวเอง หลังจากฟังเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา เขาก็ยอมเล่าให้ฟังว่า ที่สตูมีการบูชาผีเอาไว้ เพื่อให้กิจการรุ่งเรือง แต่ต้องเปิดเพลงให้ฟังตลอดเวลาตามความเชื่อของตัวเขาเอง ห้องจึงต้องทำเป็นห้องเก็บเสียง ส่วนที่ห้ามไม่ให้ทุกคนอยู่ในนั้นหลังเที่ยงคืน เพราะมันเคยมีเหตุการณ์หลอนแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว ใครที่อยู่เกิน 5 ทุ่มครึ่งคือเจอกันหมด หลังจากได้ฟัง เราก็ตัดสินใจทันทีว่า เราจะไม่อยู่ที่สตูนี้อีกแล้ว ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน ครั้งนี้เราแค่ขาหัก ครั้งหน้าเราอาจจะคอหักแทนก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องสตูดิโอหลังเที่ยงคืน คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าหากชอบเนื้อหาของเรื่องเล่าก่อนเข้านอน ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ